สวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วครับกับร้านปัญญาเฟอร์นิเจอร์ไม้อยุธยานะครับ วันนี้ครับคุณลูกค้าผมขออนุญาตนะครับพามาชมครับเป็นโต๊ะหมู่บูชานะครับโมเดิร์นนะครับหมู่ 9 พี่ใหญ่สุดเลยครับรุ่นนี้นะครับต้องบอกว่าฐานค่อนข้างใหญ่ที่สุดในร้านเลยนะครับ เป็นไม้สักนะครับทำสีเสี้ยนขาวโชว์ลายไม้อย่างที่เห็นตรงหน้าเลยครับหลังนี้ต้องบอกว่าเคยพานะครับลูกค้าหรือว่าแฟนเพจแฟน YouTube ทุกท่านนะครับมารีวิวไปบ้างแล้วนะครับแต่วันนี้ครับเขาเรียกว่าพามาอัปเดตตัวนี้ตัวล่าสุดเลยนะฮะหน้าร้านเลยสินค้าเพิ่งเข้ามาไม่กี่วันนี้เองครับเก็บรายละเอียดสีเข้ามาเสร็จแล้วก็แอดมินขออนุญาตพาลูกค้าแฟนเพจแล้วก็แฟน YouTube ทุกท่านมารีวิวเลยนะฮะแล้วก็วันนี้นำองค์พระพิฆเนศนะครับสามเศียรองค์นี้มาตั้งโชว์ด้วยนะครับฝากด้วยครับเป็นงานแกะไม้สักนะครับ ไม้ท่อนเดียวแกะเป็น รูปหรือว่าเป็น ลักษณะนี้นะครับเป็น พระพิฆเนศครับสามเศียรไม้สักนะครับสนใจสอบถามได้เลยนะครับองค์นี้นะพามาโชว์เลยแล้วก็มาพร้อมกับโต๊ะหมู่พระเอกของเราครับวันนี้เบื้องต้นก่อนครับคุณลูกค้าท่านใดนะครับที่อยากทราบขนาดหรือว่าราคารับฟังรับชมต่อจากนี้ไปได้เลยครับเบื้องต้นก่อนครับผมขออนุญาตให้ขนาดก่อนเลยนะฮะฐานของโต๊ะหมู่ฐานชุดนี้นะฮะความลึกอยู่ที่1เมตรครับลึกหน้าถึงหลังนะครับยาวซ้ายไปขวารวมอยู่ที่1เมตร70เซน ความสูงรวมจากพระประธานบนนะครับถึงพื้นล่างนะครับอยู่ที่1เมตร35เซน นะครับประกอบด้วยกันหมู่9นะครับ ขนาดหมู่แต่ละหมู่เบื้องต้นเริ่มต้นจากพระประธานก่อนเลยครับคุณลูกค้าท่านใดมีองค์พระหรือมีตลับเมตรหยิบมาพร้อมกันวัดลองดูได้เลยว่าวางได้ไม่ได้นะครับหมู่9นะครับ9หมู่พระประธานลึก11นิ้วครึ่งครับยาว23นิ้วครับ พระประธานนะครับถัดมาซ้ายนะครับ ลึก11นิ้วครึ่งเท่ากันนะครับยาวอยู่ที่18นิ้วครับคุณลูกค้า ด้านบนนะครับลึก11นิ้วยาว18นิ้วแต่พระประธานลึก11นิ้วเหมือนกันแต่ยาว23นิ้วครับ ถัดลงมาแถวกลาง ลึกก่อนคุณลูกค้า9นิ้วยาว23เหมือนกันแถวล่างสุดลึก9นิ้วยาว23ครับซ้ายกับขวานะครับจะเท่ากันคุณลูกค้าคือลึก9นิ้วยาว18นิ้วครับลึก19ลึก9ยาว18ครับ ท่านใดนะครับมีองค์พระองค์ใหญ่องค์เล็กลองวัดดูได้เลยครับคุณลูกค้าแต่ต้องบอกว่าตัวจริงตัวนี้ใหญ่มากครับแล้วก็วางองค์พระได้เยอะครับ ด้านบนยังไม่จบครับคุณลูกค้ามาพร้อมกับลิ้นชัก3อันนะครับอยู่ฐานบนนะโดยที่โต๊ะหมู่ชุดนี้คุณลูกค้ามันแบ่งเป็น2ชิ้นนะครับชิ้นบน1ชิ้นคือชิ้นนี้เนี่ยที่ลูกค้าเห็นวางเทิร์นกันครับ1ชิ้นบน1ชิ้นล่างคือฐานครับ แบ่งเป็น2ชิ้นชิ้นบนมาพร้อมกับลิ้นชัก3ลูกนะครับด้านในไม้สัก ทั้งหมดฮะเนี่ยครับ ดูเลย ท่านใดไม่เขาเรียกว่าสนิทใจไม่อะไรมาดูสินค้าหน้าร้านได้เลยนะครับคุณลูกค้ายินดีให้บริการเลยนะครับอยาก เชิญชวนให้ลูกค้ามาเที่ยวชมครับสินค้าที่ร้านนะครับหลากหลายนะครับท่านใดว่างนะผ่านมาอยุธยาคุณลูกค้ามาแวะชมงานมาเที่ยวมาดูได้เลยไม่ซื้อไม่ว่ากันครับเรายินดีให้บริการทุกท่านนะครับอยากให้ลูกค้าแวะมาเที่ยวมาชมแค่ลูกค้าแวะมาหากันนี่ก็ดีใจแล้วครับผม เนาะดูจาก YouTube มานะครับอะไรดูจากเพจมาแจ้งได้เลยคุณลูกค้ากูแค่นี้แอดมินก็ดีใจสบายใจแล้วครับคุณลูกค้าไม่จำเป็นว่ามาแล้วต้องมาแวะต้องมาซื้อกันนะครับแวะมาพูดคุยมาดูงานแค่นี้เราก็ดีใจแล้วครับด้านบนนะคุณลูกค้าทึบครับทึบเลยนะครับรุ่นใหม่โมเดิร์น D1 คือความสะอาดครับคุณลูกค้าทำความสะอาดง่ายมากนะครับไม่อมฝุ่นนะครับไม่ต้องเช็ดทำความสะอาดให้เยอะมากมายเราปิดทึบให้หมดเลยนะครับเป็นสัดส่วนดูเรียบร้อยลงมาถึงฐานล่างด้านข้างเป็นทึบเหมือนกันนะครับเป็นลูกฟัก2ช่องนะครับ คือตรงนี้ต้องบอกว่าฐานเราเนี่ยทำสามารถแยกออกจากกันได้ในกรณีที่ลูกค้านะครับนำขึ้นชั้น2แล้วพื้นที่บ้านของลูกค้าจำกัดมากๆจริงๆซึ่งฐานเนี่ยมันใหญ่มากนะครับถ้าขึ้นไม่ได้เราสามารถ เขาเรียกว่าในกรณีพิเศษคือเราสามารถถอดแยกได้นะครับแต่ถ้าในกรณีที่บ้านลูกค้าพื้นที่ไม่จำกัดหรือว่าขึ้นได้เนี่ยผมก็จะไม่ถอดไปก็จะยึดแน่นหนาไปเลยนะครับแต่ในกรณีอุบัติเหตุคือเกิดปัญหาขึ้นไม่ได้จริงๆเราสามารถถอดได้ครับในอนาคตนะครับก็แบ่งเป็นลูกฟ้า2ช่องแบบนี้นะครับแล้วด้านล่างลงมาพร้อมกับบานเปิด2บาน ลิ้นชักกลางอีก2ช่องแล้ว1ถาดวางของถวายด้านบนครับผมขออนุญาตดึงออกมาเนี่ยฮะ คุณลูกค้าสามารถถ้าวางด้านบนไม่พอกระถางธูปนะครับเทียนดอกไม้เราวางไม่พอเต็มด้านบนเราสามารถวางด้านล่างได้แยกได้คุณลูกค้าด้านบนวางธูปเทียนก็ได้ครับด้านล่างวางของถวายผลไม้รากไม้แต่อาจจะไม่ใหญ่มากไม่เยอะมากแต่ก็ พอสมควรครับดูเป็นสัดส่วนดีไม่ใช้เราเก็บไปได้เลยครับคุณลูกค้าลงมาด้านล่างตรงนี้เป็นลิ้นชักอีก2ลูก บนลูกล่างอีกลูกหนึ่งครับ จุใจครับเก็บของอุปกรณ์ธูปเทียนได้เลยด้านบนเราใส่พระเครื่องได้คุณลูกค้าบางท่านเราใส่มีพระเครื่องเราใส่นะครับเราก็นั่งสวดมนต์บูชาไปในตัวด้วยผมว่าดีนะแล้วก็ตรงนี้เป็นบานซ้ายขวาเปิดออกมาด้านในคุณลูกค้าแบ่งเป็น2ชั้นท่านใดบอกว่าโอ้ยน้องเก็บของใหญ่ๆไม่ได้พี่ครับไม่มีปัญหาเลยยกชั้นออกไปเลยนี่ฮะยกออกไปเลย ก็ลักษณะนี้ครับลึกพอสมควรครับครึ่งหนึ่งเพราะว่าฐานเราแยกนะครับ ก็ท่านใดบอกว่ามันใหญ่ไปน้องช่องก็ใส่ชั้นได้ครับลูกค้าครับเนี่ยครับแบ่งชั้นไปได้เลยนะครับไม้สักทั้งหมดครับ ก็ปิดไปเป็นแม่เหล็กให้ ประมาณนี้ครับคุณลูกค้าวันนี้นะครับโต๊ะหมู่บูชาหมู่9สีเสี้ยนขาวนะครับต้องบอกว่ากระแสมาแรงมากนะครับลูกค้าตอบรับดีมากแล้วก็ให้การตอบรับให้การเขาเรียกว่าชื่นชอบกันเยอะครับสีเสี้ยนขาวนะครับท่านใดที่กำลังเล็งมองหาโต๊ะหมู่ใหญ่ๆสักชุดหนึ่งนะครับชุดนี้ไม่ควรพลาดแล้วที่สำคัญคุณลูกค้าตัวนี้เป็นตัวล่าสุดของหน้าร้านเลยท่านใดที่รีบเข้ามาอยากได้ตัวนี้รีบเข้ามาเลยได้ตัวนี้เลยนะครับไม้สวยมากคุณลูกค้าผมให้ดูหน้าท็อปเลยละเอียดละเอียดเลยตำหนิน้อยมากครับตัวนี้นะ งานสวยครับท่านใดอยากได้จับจองมาได้เลยคุณลูกค้าดูสิฮะเนี่ยหน้าโอ้โหลายไม้ สีเสี้ยนขาวครับไม้สักอายุเยอะนะครับไม้แก่เสี้ยนละเอียดครับอย่างที่เห็นเลยก็ประมาณนี้ครับคุณลูกค้าวันนี้ฝากด้วยเลยครับปัญญาเฟอร์นิเจอร์ไม้อยุธยา ในเรื่องของราคาครับคุณลูกค้าเกือบลืมเลยสีธรรมชาติไม้นะครับสีไม้สักแบบนี้อยู่ที่รุ่นนี้นะ 32,900 บาท สีเสี้ยนขาวแบบนี้ที่เห็นตรงหน้าเนี่ยแพงกว่า 2,000 บาทเพราะว่าทำยากกว่าครับคุณลูกค้าสีสันเลยออกมาที่เห็นอย่างสวยงามอย่างที่เห็นเลยอยู่ที่ 34,900 บาทครับหน้าร้านมีส่วนลดให้นะครับท่านใดสนใจมาดูได้เลยรับเองมีส่วนลดพิเศษไปเลยหรือว่าจะให้ผมจัดส่งอยู่แถวไหนแจ้งระยะทางแจ้งที่อยู่มาได้เดี๋ยวผมคำนวณดูให้มีส่วนลดลดให้ได้ลดให้เลยส่งให้ด้วยนะครับถ้าท่านใดอยู่พอดีในระยะการส่งของเราส่งให้ฟรีในราคานี้เลยนะครับก็เบื้องต้นประมาณนี้ครับฝากด้วยครับปัญญาเฟอร์นิเจอร์ไม้อยุธยา ก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะคุณลูกค้าของปากของคอคลิปนี้ยาวมากเลย7 นาทีแล้วครับก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับผมเนาะเดี๋ยวพบกันใหม่ครับก่อนจากกันไปเช่นเคยครับขอให้ทุกท่านมีความสุขครับผมร่างกายแข็งแรงที่สำคัญเลยร่ำรวยเงินทองกันทุกท่านเลยนะครับผมแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมวันนี้ต้องขอตัวลาท่านไปก่อนครับผมสวัสดีครับ